สวัสดีเช้าวันสงกรานต์นะครับ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ในฐานะวันปีใหม่ไทยนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับ สำหรับวันนี้ ได้รับการคอมเมนต์จากเพื่อนๆบอกว่าเสียงเบาไปหน่อย ผมก็เลยไปหาอุปกรณ์ตัวช่วยนะครับ เป็นตัวนะครับ i18 Pro นะครับ เป็นไมค์ไวเลส ของจีนแน่นอนครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้หลักร้อยนิดนึง เอามาใช้ลองดู นะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็ ไมค์สองตัว แล้วก็ตัวรับสัญญาณที่ต่อเข้ากับมือถือนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูว่ามันใช้แล้วมัน work ไหม ดีขึ้นไหม ลองกันให้เห็นสดๆนี่แหละครับ เผื่อ เพื่อนๆสนใจจะเอามาใช้บ้าง แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ ไฟ เขียวติดแล้ว ลองดูว่ามันเสียงจะดีขึ้นไหม ติดตรงนี้เหรอ ลองดูนะครับ ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เป็นวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยนะครับผม ปีนี้อาจจะเป็นปี ปีแรกในรอบหลายปีที่เรา เจอปัญหาโควิดมานะครับ แล้วก็จะมีการเล่นน้ำ กันได้อย่างเต็มที่ นะครับ ลองดูนะครับว่าบรรยากาศปีนี้น่าจะสนุกคลึกครื้น ถ้าเพื่อนๆไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนก็ ขอให้มีความสุขสนุกสนาน แล้วก็ระวังความปลอดภัยด้วยนะครับ ซึ่ง ปีใหม่เนี่ย เหล้าเบียร์เพียบแน่นอนนะครับ ก็อยากให้ดูแลตัวเองกันเยอะๆครับ อุบัติเหตุครับผม สิ่งสำคัญคืออุบัติเหตุ แล้วก็ถ้าเกิดไปเล่นน้ำตามบึงตามหนองน้ำหรือว่าอ่างเก็บน้ำอะไรเนี่ย ก็ให้ระวังอุบัติเหตุการจมน้ำหรืออะไรด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงครับผม เดี๋ยวถ้าเกิด ยังไงก็ ฝากติดตามช่องเล็กๆนะครับของ Gene Demon ครับ ช่อง ของ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ครับผม สวัสดีครับ นะครับ เสียงเป็นไงบ้าง อ่า เดี๋ยวเทียบดู ผมก็ยังไม่ฟังนะ ว่าเสียงเทียบกับ พูดก่อนใช้ไมค์กับหลังใช้ไมค์เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับผม ถ้าเกิดมัน work หรือไม่ work ยังไง หรือถ้าอยากลองใช้อย่างเงี้ยก็ลองหาดูใน Shopee นะครับ ตอนนี้ผมสั่งมารู้สึก จำราคาไม่ได้ แต่ไม่แพงครับ อยู่ใน rate ราคาที่ เอาเป็นว่าไม่เกิน ห้าร้อยอะครับ ไม่เกินห้าร้อยบาท เพราะว่าถ้าถ้า ด้วยความที่ เอาจริงคือ ราคาเป็นหลักในการตัดสินใจ คือของแพงอ่ะ มันดีกว่าแน่นอนนะครับคือโดยธรรมชาติ ธรรมชาติของสินค้าแหละ ของแพงเนี่ย มันย่อมมีต้นทุนของวัตถุดิบที่มันดีกว่า ต้นทุนแรงงานในการใช้ผลิตหรือเครื่องจักรในการผลิต หรือแม้แต่ชั่วโมงการทำงานของ ของพนักงานระบบการ ผลิตการตรวจสอบคุณภาพ การอะไรหลายๆอย่างซึ่งมันเป็นต้นทุนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นบางอย่างของที่มันดีกว่ามันก็เลยเฮ้ยของที่มันแพงกว่า คุณภาพมันก็เลยดีกว่า เพราะว่า ในภาพรวมของการผลิตเนี่ยมันใช้ต้นทุนในการผลิตที่สูงกว่า ซึ่ง เป็นธรรมชาติครับนี่เราก็ต้องยอมรับ ในสิ่งที่เราใช้ไป เราก็พิจารณาความคุ้มค่ากับตัวเราเป็นหลัก นี่คือหลักการซื้อของของผมเลยนะ บางทีโอเคล่ะเราเราเจอของแพงเรามีกำลังซื้อได้ อ่าแต่ถ้าเราซื้อแล้วใช้เงินหมดล่ะ อ่านั่นแหละครับ ความคุ้มค่าเป็นสิ่งสำคัญ โอเคครับผมลูกร้องไห้แล้ววันว่าวันนี้สวัสดีครับ